เน่อยากรู้ว่า iPhone 6S น่าใช้มั้<ป>ก่อน<ป>ที่จะพาทุกคนไปดู iPhone ตัวใหม่ล่าสุดว่ามีอะไรเด็ดมีอะไรเจ๋งตอนนี้อยากให้ทุกคนไปดูก่อนว่า Apple รอบเนี้เขาได้ออกอะไรที่เราไม่คิดว่าเขาจะออกอะไรแบบนี้มาก่อนตัวแรกเท iPad Dom h u m o มันใหญ่มากอะมันจริงๆนะคือขนาดใหม่เนี่ยมันมหึมากว่าที่เคยคลอดมาทั้งหมด It begins with a 12.9 inch Retina display on an iPad that remains remarkably thin and light with 78% more screen area ipad pro not only transforms your viewing experience it enables new ways of creating and sharing <laughs> ipad continues to transform the way we do things our goal in designing ipad pro was to engineer a device that allows you to be more productive, more creative, at an entirely new scale. ใหญ่เต็มตาขนาดนี้คงไม่ใช่แบบเด็กน้อยพกไปเรียนหนังสือหนังหากันแน่ๆคือพูดเลยอ่ะอันเนี้ยมันสเปคโน้ตบุ๊กแล้วแหละแค่อยู่ในร่างแล้วก็วิญญาณของ iPad The capabilities of iOS 9เขาบอกว่ามันเป็น iPad Pro ที่จอใหญ่ It's actually the most advanced display we've made, and with 5.6 million pixels, it has the highest resolution of any iOS device. This is the first iPad to automatically adjust the number of times the display is refreshed, depending upon what's on the screen. This leads to greater energy efficiency and the all day battery life you'd expect. Driving its high level of performance is the powerful A9X chip. It was specifically designed for iPad Pro. ลำโพงยังกระหึ่มอ่ะมี4จุดในตัว f o r speakers give iPad Pro a powerful acoustic output and dynamic range that far surpasses its size. แที่เด็ดที่สุดคือเรื่องของ Microsoft ค่ะเพราะว่ารอบเนี้ย Microsoft เขามาขึ้นเวทีของ Apple เองแล้วบอกว่าเอกสารของ Microsoft Office จะใช้งานได้ดีมากใน iPad Pro งงเลยค่ะ Microsoft มาอวย Apple. c a n h a v e Word and Excel On the screen at the same time คือนนนสนิทกันเหรอ,อยังไม่หมดอันนี้ทั้งขำทั้งงงก่อนนี้จะเห็นหน้า iPad มะฮืม,มาเนี่ยนะคะต้องเห็นตัวนี้แทนแทนดิ้นสอออป,ปล We've designed Apple Pencil คืออะไรอะคะ ตกใจอะไรแหม Apple เนี่ยเขาก็ทำดินสอออกมาเอาไว้ใช้กับ iPad Pro จอใหม่ๆจอใหญ่ๆของเขาไงคะคือจอรุ่นเก่ารุ่นอื่นเนี่ยยังใช้ด้วยไม่ได้นะคะจบนะ เขาออกตัวได้เอียดมากเลยว่าดินสอเนี่ยไม่เน้นเท่านิ้วแต่มันก็มีดีนะจ๊ะสั้นๆคือจับแนวตั้งมันจะเขียนเหมือนดินสอแต่ถ้าคุณจับเอนอนมันจะเหมือนกับแรงเงาระบายสีตรงก้นดินสอดึงออกมาเสียบชาร์จได้ซึ่งสามารถจิ้มชาร์จกับ iPad ก็ได้ชาร์จแป๊บเดียวก็ใช้ได้นานสามพจ้ะคือเอาสนิ้วแตะเข้าไปนะคะปึง้งมันก็จะมีไม้บรรทัดขึ้นมาแบบนี้นะคะแล้วก็ขีดเส้นได้ 商品だと思いますので、えー、もう一つ、ね、便利な商品はこんなふうにアプリケーションを簡単に使うことができます。เนี่ยจากดินสอที่ทําให้เราตกตกใจแล้วยังมีคีย์บอร์ดแถมให้อีกด้วยเป็นเคสคีย์บอร์ดค่ะเอาไว้ใช้คู่กันโน้ตบุ๊กไหมล่ะ so you can easily connect compatible accessories without the need for Bluetooth or batteries ถึงตาของ iPhone 6s This is iPhone 6S. Not much has changed, except it responds to the pressure of your finger. Called 3D touch This is the next generation of multi-touch. For the first time, along with recognizing familiar gestures, iPhone also recognizes force, enabling new gestures, peak and pop. 3D Touch works on the home screen, giving you shortcuts to the things you do frequently. It also works inside applications themselves. Press lightly, and it gives you a peek at the content. Sensors embedded in the display read how hard you're pressing and react in a smooth, linear way. This is a dynamic system. <coughs> <coughs> รอบนี้อัปเดตในเครื่องนี่ก็ดูเยอะอยู่นะคะเรื่องแรกเลยคือเรื่องของกล้องกล้องหน้า5ล้านพิกเซลกล้องหลัง12ล้านพิกเซลถ่ายวิดีโอได้ชัดมากในระดับ 4K แล้ะคะ่ะ out, the camera shoots 4K video now which changes how your movies look nice even selfies have changed Now your screen is the flash. That's gonna get like a million likes. ต้องขอบอกว่าใครที่กะซื้อเครื่องใหม่ แล้วกะเปลี่ยนเป็นเรื่องของกล้องช่วยเน้นความจุที่มันเยอะนิดนึงเพราะว่าพอมันชัดขึ้นมันก็กินเมมเนะเดี๋ยวเวมเวมเต็มแนะ่เรื่องที่2จะว่าไปแล้วทีเด็ดของกล้องเนี่ยไม่ใช่แค่กล้องนะมันเป็นเรื่องของทีเด็ดในการถ่ายทําต่างหากลูกเล่นของการถ่ายภาพนิ่งมันใหม่มากมันเป็นแบบเหมือนกับถ่ายภาพนิ่งที่เคลื่อนไหวได้เหมือนในหนังแฮร์รี่พอตเตอร์เขาย้ําเลยนะคะว่าไฟล์ที่คุณกําลังถ่ายคือภาพนิ่งนะไม่ใช่คลิปสั้น เขาบอกว่าคุยกับ Facebook เวลาด้วยเครื่องขายเมื่อไหร่คนถ่ายภาพนิ่งยุคยิกได้เมื่อไหร่แชร์ลง Facebook ได้เลยค่ะมันก็เป็นแบบสีว่ามันเป็นฟีลลิ่งของรูปเนะเรื่องที่3คือเรื่องของการสั่งงานจริงๆสิว่าเรื่องการสั่งงานเนี่ยเป็นทั้งเรื่องใหม่ที่เป็นเรื่องใหญ่อยู่เหมือนกันนะ tapping, and have swiping pinching forever These gestures have been defined by a singular plane in two-dimensional space. For iPhone 6s and 6s Plus, we're introducing an entirely new interaction and a whole new dimension to the way you experience your iPhone. <coughs> จอมันเข้าใจเราด้วยอ่ะอันนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่เขาอาัดใส่เข้ามาอยู่ใต้จอค่ะ With between microscopic in distance backlight these the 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 each changes press sensors measure microscopic changes the distance between the cover glass and cover ต่อไปกดลงไปเนี่ยจะโชว์ว่าให้ทำอะไรในแอปคือคุณไม่ต้องเข้าแอปก็จัดการงานได้เลยทุกครั้งที่กดมันจะสั่นอืดขึ้นมาให้ความรู้สึกที่ไม่เหมือนกับการแตะค่ะ จริงๆซิว่าตอนนี้ซิยังคิดไม่ออกว่าเขาจะพัฒนาแอปพลิเคชันอะไรแต่ว่าการสั่งงานใหม่ล่าสุดกับเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของเขาเนี่ยมันจะทําให้เราทํางานได้หลากหลายมากขึ้นกับจอของ iPhone 6s อยากใช้ให้รู้ว่าเป็น iPhone 6s ก็จัดไปสีชมพูมาใหม่เวลซะราคาเปิดตัวเท่า iPhone 6ตอนเปิดตัวเป๊ะเลยทีเดียวค่ะเครื่องฮิวสิเชื่อว่าเดี๋ยวคนไทยก็เข้ามาประมาณปลายกันยานี้ก็คงเห็นเครื่องฮิ้วแหละ แต่เครื่องศูนย์มั่นใจว่ารออีกหน่อยนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นการอัปเดตนะคะแสงในการถ่ายทำอาจจะดูแบบแตกต่างจากการรีวิวแบ็กเกาสีขาวๆที่ซีเคยทำเพราะว่าตอนนี้เราแบบ มาเก๋ๆอยู่ที่ซานฟรานเนอะก็เก็กบตกบรรยากาศต่างๆมาฝากให้กันละกันค่ะหวังว่าการอัปเดตที่ซีรีบเขียนลูกตาแท็บคิดเอ็นนี้จะชอบจะชอบก็แบบกดไลค์ให้บ้างชอบมากขึ้นมานิดนึงก็กดสัตาาบตะไครบ้างนิดนะึงอะไรเงี้ยนะคะซจะบอกว่าอากาศที่ซานฟรานก็ไม่ได้หนาวขนาดนั้นแต่ว่าก็หมวกมาใส่เก๋ๆแล้วก็ ใครทำได้แบบน่าสงสารมากเพราะฉะนั้นก็ควรจะกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ดีๆใส่กันนะคะเราจะไม่ร้ายใส่กันใช่ไหมคะโอเคนี่ก็เป็นการอัปเดต iPhone 6s ค่ะถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์ให้ชาวบ้านดูด้วยแล้วกันนะคะจะได้มีกำลังใจค่ะไปแล้วค่ะไปนอนมืดเห็นไหมตั้งใจมากซับะไครด้วยนะ